โทรศัพท์เครื่องใหม่ใครว่าได้ดีกว่ารับไปเลยจับเวลา เฮ้แมรี่ มีอะไรบางอย่างใต้จมูกของเธอ
โมไม่นะเบนไม่ตลกเลยนะ
แต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลย เอาล่ะเรามาขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกัน โอ๊ยขนนกหักอะ เราต้องหาอย่างอื่นแทนแล้ว อะไรไก่เหรอ ถุงเท้าเหม็นๆเออน่าขยะแขยง
อะไรกันเนี่ยฉันรู้สึกแย่
โอ้โทษทีเจนไม่ได้ตั้งใจนะมาหาต่อ มีทั้งขนมแล้วก็ขยะแล้วก็มีเหรียญ เอาใช่แล้ว โดยเหรียญนี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ เพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาละ สมบูรณ์แบบ เหรียญช่วยได้เสมอ แมรี่เป็นไงบ้าง
ฉันเหรอใช่จะเริ่มวาดเดี๋ยวนี้ เขาต้องวาดอะไรนะใช่แล้วโทรศัพท์ไง อืมสิ่งที่สำคัญก็คือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วย คนจะได้เข้าใจมันคือโทรศัพท์ ฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบน
เออนี่ภาพวาดเหรอเนี่ย
ฉันอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ลืมหรือยังอะไรกันเธอวาดเสร็จแล้วเหรอให้ตายไม่มีเวลาแล้วแต่เวลาถึงไหน
โอ้เมื่อวานวาดเรื่องทั้งคืนโอ้เวลาหมดแล้ว
หนูไม่ได้วาดอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อฉันมีไอเดียแล้วฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบน
แมรี่แล้วงานของเธอล่ะ
หนูมีภาพที่สวยมาก
เจ๋งเลย เบนแล้วเธอดูงานของผมสิฮะ อะไรนั่นมันแย่มากถามจริง อ๋อแมรี่เธอขโมยงานของฉันไปงั้นเหรอ
ขอโทษนะเบนฉันอยากเซลฟี่กับกล้องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะเบ้ ต้องรีบถ่ายรูปแล้วล่ะ อะไรอะ นี่มันอะไรหลอกกันชัดๆกล้องหน้าก็ไม่มีอะ
รางวัลใหม่ก็คือบาร์บี้เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลย สาวๆก็ทำอะไรตื่น เดี๋ยวครูจะทำอะไรให้ดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะมันคือเค้กบาร์บี้ ครูเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลยอย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลย
ฉันจะวาดด้วยเครื่องกดลูกกวาดได้ยังไงนะ บางทีต้องกินลูกกวาดก่อนถึงจะนึกออกอะ อืมมันคือหมากฝรั่ง ฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้ แบบนี้ เจ๋งไปเลย เบนเธอคิดว่าไงอะ
ใช่แล้วมันสวยมาก แต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือหัว ฉันต้องการหมากฝรั่งมากกว่านี้ สีแดงฉันทำชุดสวยๆ เป็นไงล่ะ แมรี่เธอชอบไหมดูสิฉันตั้งใจมาก
เฮ้ยเบนเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้เจ๋งฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้วต้องเคี้ยวหมากฝรั่งให้มากที่สุดจะได้วาดตุ๊กตาบาร์บี้เร็วๆอ้ามเอาล่ะหมากฝรั่งแบบนี้น่าจะพอแล้วการวาดภาพทั้งหมดอะ เราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้น และอันต่อไปตรงนี้ เอาล่ะเยี่ยมมาก อ๋อแว่นตาของฉันหายไปไหนอะ เอออะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงจังเบนนั่นเธอแว่นตาของฉันอยู่ไหน โอ้แว่นตาของฉันมีหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยน่าขยะแขยง เออ
เจนเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนไหม หมดเวลาแล้ว พวกเธอทำอะไรบ้าง เจนแสดงผลงานให้ฉันดู
ใช่แล้วค่ะอยู่นี่เออเออใช่ทางนี้
งานโลกๆอีกแล้วเอา dislike ไปเลย และอะไรต่อ ภาพสวยงามมากและของเบนล่ะ เหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลยงั้นรางวัลตกเป็นของ คนนั้นก็คือ แมรี่เธอคู่ควรกับมัน
เย้ ฉันรักตุ๊กตาบาร์บี้ อืมงั้นมาลองกัน อืมอร่อยจังเลย และคำสุดท้าย พวกเธอนี่มันดีมากๆมันดีจริงๆ อืมอยากกินทั้งสองมือเลย หยุดไม่ได้แล้ว
เราขอสักชิ้นได้ไหม
มันก็ได้กินสิแต่เหลือให้ฉันด้วยนะ
ขอบคุณ เอาล่ะรางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอาง แล้วรางวัลของผมล่ะฮะ เออก็ได้ลองวาดเล่นๆดูเวลาเริ่มแล้ว เอาเราต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหม ใช่มันง่ายมาก เอาล่ะเราวาดโครงร่างจากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่างหัวใจตรงนี้ด้วย ทาสีมันออกมาดีมากเลย อืมดูสิสาวๆให้คะแนนภาพของฉันหน่อยสวยใช่ไหม
ไม่มีใครวาดได้ดีกว่าฉันแล้วจะโชว์ skill ให้เธอดู อะไรฉันเสียโชว์ให้เธอดูพูดสั้นๆนะฉันวาดได้ดีกว่า ฉันมีไอเดียเยี่ยมๆแล้วด้วย จะเสียเวลาระบายสีทำไมในเมื่อเธอสามารถขูดสีเทียนได้ในทีเดียว จากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้ และใช้เตารีดรีดเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียน ดูสิมันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะมันง่าย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะจริงด้วยฉันมีน้ำเดือด อ้ายร้อน และสีเทียน ฉันจะหักสีเทียนแล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อน จากนั้นมันจะละลายและกลายเป็นสีน้ำ ดูสิ ฉันระบายสีได้เร็วกว่าแมรี่แน่นอน ใช่ฉันชอบผลลัพธ์ของมันมาก ดูเซ่สวยงาม อ๋อนั่นกลิ่นอะไรนะ แมรี่เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะทุกอย่างไหม้หมดเลยฉันมัวแต่ฝันถึงเครื่องสำอางจนลืมทุกอย่าง ทำยังไงดี ออกไป
แมรี่ระวังด้วย
โอ้ไม่นะสีหกตำงานของฉันเลยพังหมดแล้วอะ
ติ๊กต๊อกหมดเวลาแสดงผลงานได้มาตรวจกันเลยแมรี่จะเป็นคนแรก โอ้นี่มันเหมือนงาน abstract เลยแต่มันใช้ไม่ได้ แล้วเจนล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำ แล้วเบนนะ โอ้ใช่แล้วผลงานชิ้นเอกไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เซ็ตเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ ไม่เข้าใจเลย แมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอ เจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหม สาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันมีไอเดีย งั้นมาแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลย เอาล่ะ ว่าตรงนี้ตาตาฮะสนุกจังเลยพร้อมแล้ว เธอชอบมันไหมฉันตั้งใจมากๆ
แบนเธอทำอะไรลงไปอะ เขาทำให้พวกเราเป็นปีศาจอะ
โอ้โทษที มานี่มาลูกแมวของฉัน ครูเอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นรางวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอชอบรางวัลนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลย
Oh my.
แมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย โอ้ยใช่แล้วตั้งสติวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานงั้นเหรอ มันง่ายมากก่อนอื่นวาดหน้าหู ตัว ตัวยาวๆเลยอย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะ เยี่ยมมากฉันทำเสร็จแล้ว พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย
ใช่เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่มาเข้าคาบเรียนสอนวาดแมวนะสิ ตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเองขอลองก่อนอ๋อเปรี้ยวจัง อยากลองอีกครั้งนะ อืมอร่อยมาก ทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมนี้มันอร่อยมากๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเพราะเธอต้องวาดรูปไม่ใช่กินนะตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเอง เพราะตอนนี้แมรี่ไม่น่าจะมีอะไรให้วาดรูปแล้ว ฮะ นี่คือแมวของฉันเองพร้อมแล้ว
เอาล่ะนักเรียนเวลาหมดแล้วครูรองานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วงั้นเหรอยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำ เอาล่ะนักเรียนผลงาน เบนวาดอะไรนะ โอ้ใช้ไม่ได้เลย ครูเห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลย แล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้าง โอ้ว้าว เหมือนต้นฉบับเลยเป็นแมวที่สวยมาก
เย้ฉันชนะแล้วลูกแมวเป็นของฉัน ฉันจะเรียกเธอว่าฟลัฟฟี่เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารักมากๆน่ารักจังเลย เจนฉันคิดว่าลูกแมวเป็นของฉันล่ะ น่ารักจังเลย
ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้เออก็ได้อย่ากินผม คนขี้ขลาดเอ้ย เอาล่ะหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลย
ดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อน ฉันไม่ชอบทำเรื่องเลอะเทอะด้วยตัวเอง เพราะงั้น ติงเธอเป็นคนทำนะ แน่นอนไม่มีใครสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอน ฉันคิดว่ามันสวยมากกระดูกเป็นของตกแต่งที่สมบูรณ์แบบฉันชอบมันมากๆ แต่นั่นยังไม่หมด แมงมุมเพื่อนของฉันเองวิ่งไปรอบบ้าน ไปเลยและสร้างใยแมงมุมเพื่อให้บ้านของฉันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ฉันจะวางรูปปั้นปีศาจไว้ที่หลังคา ฉันคิดว่ามันเข้ากันกับการตกแต่งภายนอกได้อย่างลงตัว แดนนายรออะไรอยู่ล่ะเริ่มสิ
จริงด้วยได้เวลาเริ่มแต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้ พวกเขามาแล้ว ระวังด้วยซอมบี้กำลังบุก ล้อเล่นนะ พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง พวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้ โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลย ก็อย่างเช่น รอยมือที่ผนัง นี่มันฉลาดมากๆเจ๋งและใครตกแต่งหลังคาล่ะ คิดหน่อยสิ ต้องใช้หัวหน่อยนะ จะได้ตกแต่งยังไงอะ ใช่แล้วย่าเป็นไอเดียที่ดี ทั้งหมดเป็นสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอน และยิ่งมีป้ายสวยๆด้วย เพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวัง เอาล่ะพวกนายกลับไปใต้ดินได้ ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเอง ขอบใจ บ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อย มันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆ ติดก้อนหินที่ปล่องไฟ และก็เห็ดพิษด้วย ทำทุกอย่างในแบบฉบับซอมบี้ตัวจริงของฉัน น้ำมูกน้ำมูกแสนอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ ฉันคิดว่ามันสวยงาม
ส่วนฉันจะแขวนออด เพื่อให้รู้ว่าใครมาหา และตกแต่งมือกระดูกให้ทั่วหลังคา
No, no.
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Yes!
เออทุกคนทำเสร็จแล้ว แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลย ดูเหมือนว่าได้เวลาลงมือแล้ว แต่แทนที่จะใส่สีธรรมดา ฉันจะใช้เลือดแทน และฉันมีอุปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ ได้อย่างรวดเร็วด้วย แทนแทน ทาสีเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตกแต่งผนังด้วยค้างคาว เพื่อนๆของฉันเอง เยี่ยมมาก จากนั้นแขวนโคมไฟโกธิกสองสามดวง และล้อมรั้วไว้บนหลังคา และตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทแดร็กคูล่าของจริง เจ๋งไปเลย โอ้ยอย่างเซ็งอะ ตอนนี้ฉันต้องการกล่องจดหมายใหม่ด่วน ฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดี แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมา อ๋อ มันอยู่นี่แล้ว นายอยู่ตรงนี้นะ นายต้องคอยรับจดหมาย
ติงมาหาฉันเร็วเข้า ตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามหญ้าให้สวยงามนะ เริ่มจากบ้านของแกก่อน เราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ตอนนี้ เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกัน ด้วยกาว และติงจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ต่อไปฉันต้องการหินขนาดต่างๆ เพื่อสร้างทางเดินที่สวยงาม ทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมาก ต่อไปฉันต้องการฟักทอง แล้วก็วางไว้รอบๆบ้านของฉัน จากนั้นใช้ตาข่ายสีดำคลุมรั้วให้ทั่วเลย ใส่แมงมุมลงไป มันกลายเป็นเหมือนใยแมงมุมจริงๆ ดูความสวยนี่สิ กุหลาบที่เหี่ยวเฉาจะเติบโตในส่วนของฉัน และจากนั้นก็หัวกะโหลกเป็นกล่องจดหมาย กามของมันจะรับจดหมายของฉันเอง
ตอนนี้ก็ตาฉัน โอ้ไม่นะ ไม่เอาดวงอาทิตย์ ออกไป เห็นป้ายนี่ไหมไม่เอาพระอาทิตย์ และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆในที่ดินของฉันเอง ต่อไปก็เป็นหัวกะโหลกสุดโปรดใส่เลือดลงไปนิดหน่อย จากนั้นเอามาเรียงเป็นพีระมิดสุดเจ๋ง ทุกคนใช้หัวทำกล่องจดหมาย มันน่าเบื่อจะตาย โลงศพสีแดงสิมันคนละเรื่องเลย แถมยังมีค้างคาวตัวโปรดของฉันด้วย สวัสดีครับ จดหมายมาส่ง ทำไมต้องคำรามด้วย ฉันแค่ทำงานของตัวเองนะ โอ้โหไม่เคยเห็นมือเย็นบนไหล่มาก่อนเลย จดหมายมาส่งครับ เหมือนว่าต้องให้กับกะโหลกใช่ไหม โอ้ยไม่เห็นต้องก้าวร้าวขนาดนี้ สยองที่สุดใช้หัวเป็นตู้ไปรษณีย์กันเหรอ ใครคิดแบบนี้กันเนี่ย จดหมายครับ เออจะกัดฉัน ในที่สุดเขาก็ไป เออพระอาทิตย์อีกแล้วเราต้องรีบเข้าบ้าน ที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามา หมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่เราต้องตกแต่งภายในด้วยก่อนอื่นทาเป็นสีแดง จากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่าง ต่อไปฉันติดไฟที่มีเพื่อนสนิทของฉันอยู่ก็คือค้างคาว และมันเปล่งประกายด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้อง พรมสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกัน และฉันก็ชอบกระจกด้วย เมื่อฉันมองเข้าไปฉันจำหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้ มันเจ๋งมาก กระจกก็ไม่เลว ฉันนี่หล่อจริงๆ และฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้จะวางของเล่นตุ๊กตาตัวโปรดไว้ใกล้ๆ แล้วก็จากนั้นจุดเทียนนี่แหละที่เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบ จะขาดโต๊ะได้ยังไงโต๊ะต้องมีเครื่องทำฟองดู แต่ฉันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่น่ารังเกียจนะแต่เป็นเลือดที่ฉันชอบ ปล่อยให้มันไหลในน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันชอบมันมากๆฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย ได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสักแก้ว สำหรับทุกคนด้วย จะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้ มันจะทำให้ผนังของฉันเป็นสีที่ฉันต้องการ และจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดานสุดโปรด และจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นและดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบาย และต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นราอีกด้วย เห็นไหมล่ะเจ๋งมากๆและฉันมีบล็อกดินจาก Minecraft ตกแต่ง ดูนี่สิเจ๋งแค่ไหนวางทีวีเก้าอี้ ให้นั่งสบายและฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้ชื่นชมจากนั้นก็รูปปั้น หินกรวดอีกเล็กน้อย เถาวัลย์ก็ไม่เลว มันดูเจ๋งมากบนผนัง ฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบที่นี่ กินอาหารอร่อยๆ และดูช่องโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนยกเว้นฉันตกแต่งภายในเสร็จแล้วงั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนังเราต้องป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากกันพิษก่อน ตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้ว เรียบร้อย ต่อไปใช้พรมสีดำ และก็โต๊ะสีดำพร้อมกับตู้ วางที่ตรงมุมนี้ ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดำ มาปูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย และก็วางเครื่องพิมพ์ดีดที่ฉันชอบตรงนี้ ฉันชอบเขียนเรื่องราวในเวลาว่าง ดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูก ฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็เทียน และกะโหลกของสัตว์ หลายๆตัวมันเจ๋งมาก เหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่า และฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้ หมีสีดำตัวโปรดของฉัน และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไป และโครงกระดูกอีกสองสามอันก็ไม่เลว และบนเพดานมีจอนอาศัยอยู่ เขาคือแมงมุมเพื่อนรักของฉัน สวัสดี ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากเกินไป เอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ ไว้กับข้างๆหัวกะโหลกอันใหญ่ ส่วนกระดูกอันเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่าง ตอนนี้เราสามารถทำงานอดิเรกได้ ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้าน ลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนฉัน ฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุด สวัสดี มีอะไรใช่ไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ
อ๋อ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง
รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ
หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ อ๋อมีคนล้มตรงนั้นน่ะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ
อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วจะทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน เออเออสวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นกลางนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย
โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะสตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสียพอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขาหยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไงออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำภาษาตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับมีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี่สิมาดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสนักอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะแต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้คุณจะไม่เห็นเราอีก
แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกันเดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว
ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โหในขณะนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัวแล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจัง
สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โหหัวปูดขนาดนี้ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว
โอ้ยปวดหัวจังเลยสวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอทุกคนเชื่อสนิทเลยแต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหากมันคือแมลงสาบน่ารักมากๆฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ
สวัสดีคุณพยาบาลผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลยถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก
อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแล้วป้าของฉันล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอ๋อจริงด้วยฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอนเขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้
สวัสดีค่ะคุณปูฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ แต่ฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน
โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะ พระเจ้าฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยง พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการวีอาร์หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ
มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอเธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะไม่มีสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ
ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้แฮมสเตอร์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน
อะไรนะ ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ หอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วลิซซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆ ซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย
โอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะเอ้ยโจ๊กเหรอน่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็ว นี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เอง ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย
โอ้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อน เธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะ เราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะเราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด เออหนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง สามสิบเก้าจุดเก้า แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you. งั้นเข้าไปเลย เธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม